สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากครับสำหรับการสร้างความมั่งคั่ง
สวัสดีค่ะ
ครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ พลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย เขาว่ากันว่ามันเหมือนลูกบอลหิมะ ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นหลักการที่แบบว่านักลงทุนทั่วโลกให้ความสำคัญมากนะคะ
ครับผม
เพราะมันเหมือนเป็นหัวใจเลยของการทำให้เงินเติบโตในระยะยาวนะคะ การเข้าใจกลไกตรงนี้เลยสำคัญมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ดอกเบี้ยทบต้นที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยครับ
ได้ค่ะ หลักการมันก็ง่าย ๆนะคะ คือดอกเบี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้คิดจากแค่เงินต้นก้อนแรก
อือหือ
แต่มันคิดจากยอดเงินต้นล่าสุด ซึ่งรวมดอกเบี้ยของงวดก่อนๆเข้าไปด้วยแล้ว
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือดอกเบี้ยที่ได้มา มันก็กลับไปช่วยสร้างดอกเบี้ยเพิ่มได้อีกทอดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบนี้มันต่างจากดอกเบี้ยแบบที่เราคุ้นเคยกันหรือที่เรียกว่าดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวยังไงบ้างครับ
ต่างกันค่ะ ดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาจะคิดจากเงินต้นก้อนเดิมตลอดไปเลย
ครับผม
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยฐานในการคำนวณมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ถ้าลงวาดเป็นกราฟนะคะ จะเห็นชัดเลยว่าดอกเบี้ยทบต้นมันจะโตแบบก้าวกระโดดเป็นเส้นโค้งขึ้นไปเลย
โห
โดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปนานๆค่ะ ยิ่งเห็นความต่างชัดมาก เทียบกับดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวที่เป็นแค่เส้นตรง
น่าสนใจครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ กลไกที่มันทำให้เงินมันงอกเงยแบบก้าวกระโดดเนี่ย มันทำงานยังไง พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ๆ ได้ค่ะ สมมุตินะคะว่าเราฝากเงิน10,000 บาท ได้ดอกเบี้ยปีละ
อืม
5%
ครับ
พอครบปีแรกเงินเราก็จะเป็น 10,500 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยพอขึ้นปีที่ 2 เนี่ย การคิดดอกเบี้ย 5%เขาจะคิดจากฐานใหม่ คือ 10,500 บาท
อ๋อ ไม่ใช่หมื่นเดียวแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ ทำให้พอเส้นปีที่ 2 เนี่ย เราจะมีเงินเป็น 11,025 บาท ปีต่อๆไปก็คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
อืม ฐานเงินต้นมันก็ใหญ่ขึ้นทุกปีๆดอกเบี้ยที่ได้ก็เลยเยอะขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้องค่ะ มันทบไปเรื่อยๆ แบบนี้เลย
ตัวเลขหลักหมื่นอาจจะยังแบบไม่เห็นภาพพลังของมันชัดเท่าไหร่ มีตัวอย่างที่มันดูเยอะกว่านี้ไหมครับ ในระยะยาว
มีค่ะ ถ้าลองดูตัวอย่างที่เงินต้นมากขึ้นหน่อย เช่น 100,000 บาท ดอกเบี้ย 5%ต่อปีเท่าเดิมนี่แหละค่ะ
ๆ ครับ
พอเวลาผ่านไปสัก 10 ปี เงินก้อนนี้จะโตขึ้นเป็นประมาณ 162,000 12,889 บาท
โอ้โห เกือบ160,000
ใช่ค่ะ คือเพิ่มขึ้นจากเงินต้นมาเกือบ 63%เลยนะคะ
อือหือ
ยิ่งเวลานานเท่าไหร่ พลังทวีคูณตรงนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องเงินที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณแล้วมันมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา
มีแน่นอนค่ะ ประโยชน์หลักๆ เลยนะคะ ก็คือการสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ ในระยะยาว
ครับ
หลายคนก็มองว่ามันเป็นการสร้าง passive income อย่างหนึ่ง คือเหมือนให้เงินมันทำงานแทนเราไป
อ๋อ ให้เงินทำงาน
ใช่ค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผลตอบแทนมันก็จะสูงกว่าการที่เราแค่ฝากเงินออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดา
ครับผม
และที่สำคัญอีกอย่างคือในระยะยาวเนี่ยมันช่วยรักษาอำนาจซื้อของเงินเราได้ด้วย คือช่วยสู้กับเงินเฟ้อได้นั่นเองค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีจังเลยครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีข้อควรระวังหรือว่าข้อจำกัดอะไรที่เราควรรู้ไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างแรกเลยนะคะ คือมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเวลาค่ะ
เวลา
ใช่ค่ะ พลังของมันจะเห็นผลชัดเจนจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีนะคะ อาจจะแบบ 10 ปีขึ้นไป
อ๋อ ต้องรอนานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเร็วเลยสำคัญมาก นอกจากนี้ก็เรื่องวินัยค่ะ
วินัย
ต้องมีวินัยในการลงทุนสม่ำเสมอ แล้วก็สำคัญคือไม่ถอนเงินออกมาใช้ก่อนกำหนด ไม่อย่างนั้นกระบวนการทบต้นมันจะหยุดชะงักไป
เข้าใจครับ
แล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่จำนวนหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วมีมุมอื่นที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็ต้องระวังมาก ๆ เลยค่ะ คือถ้ามันเป็นฝั่งของหนี้สิน
อ๋อหนี้สิน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพวกหนี้ที่มีการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เช่นหนี้บัตรเครดิตบางประเภท หรือพวกหนี้นอกระบบนะคะ
ครับ
หลักการเดียวกันนี่แหละค่ะ มันจะทำงานในทางตรงกันข้ามเลย คือทำให้ยอดหนี้มันพุ่งขึ้นเร็วมาก น่ากลัวเลยค่ะ
โหอันนี้น่ากลัวจริงครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับในไทยนะคะ มีข้อกฎหมายที่ควรรู้ไว้ด้วยว่า การคิดดอกเบี้ยทบต้น กับดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกิน 1 ปี
ครับ
หรือการคิดดอกเบี้ยในอัตราที่มันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย อาจจะถือเป็นโมฆะได้ค่ะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องระวังจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ และปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่มีผลโดยตรงเลยกับพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยครับ
ปัจจัยหลักๆ ก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือระยะเวลา
อย่างที่บอกไป
เวลาอีกแล้วเปรียบมากๆ
ครับผม
ปัจจัยต่อมาก็คือ อัตราผลตอบแทน หรืออัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ยิ่งสูงเงินก็ยิ่งโตเร็ว
อืม
ความถี่ในการทบต้นก็มีผลนะคะ ถ้ายิ่งทบบ่อยๆ อย่างทบทุกเดือนก็จะดีกว่าทบแค่ปีละครั้ง
อ๋อ ทบบ่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของเงินลงทุน ทั้งเงินต้นที่เราเริ่ม แล้วก็การเติมเงินเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
การลงทุนสม่ำเสมอเนี่ย นอกจากจะช่วยเพิ่มพลังการทบต้นแล้ว ยังช่วยกระจายความเสี่ยงได้ด้วยค่ะ
สรุปแล้วดูเหมือนว่าเวลากับความสม่ำเสมอนี่จะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ นะครับสำหรับเรื่องนี้
ถูกต้องเลยค่ะสองปัจจัยนี้คือหัวใจเลยที่จะเปิดโอกาสให้พลังการทบต้นมันทำงานได้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โอเคครับ งั้นสรุปได้ว่าดอกเบี้ยทบต้นนี่ก็เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการสร้างการเติบโตทางการเงินในระยะยาว
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจมันแล้วก็นำไปใช้อย่างถูกวิธี แล้วก็ต้องมีวินัยด้วย
ใช่เลยค่ะ และในเมื่อเราเห็นตรงกันแล้วว่า เวลาคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด
ครับ
ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะว่า มีนิสัยทางการเงินเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้
อืม
เพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันได้เริ่มทำงานให้กับเรา แม้ว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากก็ตาม